มึงอู้ภาษาเหนือกับกูเลยมาอู้ภาษาเหนือกันมาอีง่าวฮะ
เอ้าด่าแกอีโง่
มาได้อู้ว่าอีโง่อีง่าวอีง่าวอีง่าว
อีโง่คืออะไร
อีง่าวก็คืออีสวย อย่าบอกว่าอยู่ขึ้นไป pole dance
Not back then, these days though.
ตอนอายุ 14 หนีแม่ไปเที่ยวผับเป็นเรื่อง fake
Or not.
อายุเต้นท่าไหน
ชอนอะไร
แกท่าอย่างนี้นะ ยังไงก็ต้องโดน
And the next Miss Universe of 2023 is ป้าลูกเตอร์
Hello Universe! Hello Universe! ว้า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 
ปกติเขากอดกันนะคะ
มงกุฎนะคะ ลุกขึ้นยืน อ่ะ ดอกไม้ อ่ะ เดินโบก
อะไรอยู่วันนี้ บ้า
วันนี้อ่ะเราจะต้องพูดภาษาไทยช้าๆหน่อย
โอเคพูดภาษาไทยช้าๆ
เพราะวันนี้เรามีฝรั่งอยู่สองคน
แต่ว่าคนที่ฟังรู้เรื่องคือคนนี้ และคนที่ฟังไม่รู้เรื่องคือ
ลูกเกด
โอเค
you เคยดูรายการนี้ไหม
เคยดูค่ะ
ไม่ต้องโกหก You can say
ไม่ต้องโกหกเลยจ้ะมาพวกเรา
the truth.
มา Tell me the truth.
หนูดูเมื่อคืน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 
เพราะว่ารายการนี้ไม่มีใครดู
หนูพูดตรงๆตอนแรกหนูไม่ค่อยดู
เห็นไหมเห็นไหม
ติดต่อ
เห็นไหม
เห็นไหม
มาแล้วหนูดู
เห็นไหม
เห็นไหมในที่สุดความจริงก็ออก
ดูเพื่ออะไร
จะได้รู้เรื่องค่ะ
จะได้รู้ว่ามารายการอะไร
ใช่
อ่ะขอต้อนรับแขกเข้าสู่รายการเฟก
Or not ค่ะ แล้ววันนี้แขกสาวสวยของเราคือ
รายงานตัว
And anchilee scott-kemmis.
เอ๊ะแต่ทำไมเสียงสูงอะปกติไม่สูงไม่ใช่เหรอ
มาช่วงนี้เวลาการประกวดนางงามทุกอย่างจะต้องเสียงสูง
ตอนไทยแลนด์
Hello จักรวาล
อันไหนพูดซิเอาใหม่ซิเอาแบบเอาเหมือนต้นตำรับเลยอ่ะลุกขึ้นยืนแล้วทำใหม่
Hello Hello Universe
เข้าเรื่องได้ละ
เข้าเรื่องเรื่องแรก
เดี๋ยวก่อนอันแรกเกียรติต้องอ่าน
No I อ่านเมื่อกี้ตอน
Give me please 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 ป้า
เธออ่าน No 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 อ่ะก็ได้อ่ะ
มันสั้นอะ เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องยาวให้ฉันเอา
So the first story is when you were 14 years old, you snuck out and went to a pub in Pattaya.
อู้ จริงเหรอตอนอายุ14เหรอ
อ่ะแปลสิคะ
ก็ตอนอายุ14ไง
ตอน14อะไร
ตอนอายุ14 ก็น็อกเอาท์
อะไร ฮะ
น็อกเอาท์
น็อกเอาน็อกเอาอะไร
น็อกเอาท์ที่พัทยา ลูกเกดอะพยายามจะแบบพูดภาษาอังกฤษ แต่จริงๆก็พูดไม่ได้ฟังไม่ได้รู้เรื่องหรอก
อยู่ก็ต้องเป็นล่าม
มึงอู้ภาษาเหนือกับกูเลยมาอู้ภาษาเหนือกันมาอีง่าวฮะอู้เลยอู้มาอู้มาอ่ะอู้มาอู้ภาษาเหนือมาเอาอู้ภาษาไทยมา
เอ้าด่าแกอีโง่
มาได้อู้ว่าอีโง่อีง่าวอีง่าวอีง่าว
อีโง่คืออะไร
อีง่าวก็คืออีสวย อ่ะมึงอู้ภาษาเหนือมามึงอู้ภาษาเหนือกับกูเลย
อ๋อ สรุป ป้าชมเกดเหรอ
ถูก ยูหนีแม่ไปเที่ยวผับใช่ป่ะ
ตอนอายุ14
Are you sure?
ที่พัทยา
เอ้ยแลบลิ้นอะ
I need to เล่า the story.
โอเคโอเคอ่ะอยากฟังอยากฟัง
เออ โอเค fact นะ
อ้าวด่าเขาว่า fat เหรอ
fact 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 ไม่ใช่ fake
บูลลี่ you บอกว่า fat ทำไมเป็นคนแบบนี้
ตัวคิดว่าหนูแรงขนาดนั้นหรอ
ฉันบอกว่าแฟบ ฉันบอกว่าแฟบก็แล้วกันถ้าอย่างนั้นนะถ้ากูจะด่ากูขนาดนี้กูบอกว่า fact fact fact
It's fact not fat เข้าใจป่ะ
แน่จริงเนอะลูกเกดต้องอู้ภาษาอังกฤษกับฉันอู้กับเมืองกับฉันเลยเจ้า
จะพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งอะกรุณาพูดให้ถูก
ก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวทัวร์ลงก็จะหาว่า you อะ ด่าน้องว่า fat ว่าอ้วน
ไอบอกว่า fact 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 fact
ใช่ไหม fat อีกแล้ว
fact แฟงแฟงใช่โอเค
อ่ะให้น้องเล่าหน่อยอ่ะอยากฟังละ
อ่ะนี่จะได้เนี่ยหนีแม่ไปแอวผับที่พัทยาแปลว่าใดเจ้า
ตอนหนูอายุประมาณ 14 หนูเลิกเรียน It was a Friday, so my friends and I เลิกเรียนก็แบบทำอะไรกันดีเบื่อไม่รู้จะทำอะไร
Friday night
Friday night.
เป็นไอเดียใครใครบอกว่าใครเป็นคนที่แบบ start
ใครเป็นคนบอกให้ไปนี้
and said okay let's สาวแซ่บของเรา
เป็นคนนำเสนอและชักชวนเพื่อนให้ไป
นำเสนอเป็นคนนำเหนอเป็นคนนำเหนอ
ใช่แต่ว่าแบบ as a joke แต่ว่าเพื่อน you know how they say blondes have more fun?
อ่ะฮะ
Let's do it.
ไปเลย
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 ท้าเลย
แล้วไปยังไงขับรถไป
ขึ้นรถตรงเอกมัย แล้วก็เดินเข้า like the
นั่งรถ
ขึ้นรถ
but
ทัวร์
ทัวร์
นั่งรถทัวร์ตรงเอกมัย
นั่งรถทัวร์เอกมัย
ไปพัทยาโอรส
เลยอายุ 14
ไปถึงแล้ว เพราะว่าเราเป็นเด็ก เราไปอยู่โรงแรมไหนไม่ได้ because we do not have a credit card.
โอเค
อ่า ฮะ
We don't even have a debit card.
จ่ายเงินสดได้ไหม
จ่ายเงินสดค่ะ คืนหนึ่ง500 Everything was rusty. ห้องคือสกปรกอาบน้ำคือแบบถังอะ
สกปรก
ว้าย
ถังอาบน้ำตักอาบ
ตักอาบ
อาบ
เราก็ไม่ค่อยอยากอยู่ในห้องเยอะ แล้วเสร็จแล้วก็แบบ อ่ะเราคิดว่าเราโตเกินวัย ก็ไปเที่ยวดีกว่า ก็ไปเที่ยวที่ไหน Walking Street.
บังล่า
อย่าบอกว่าอยู่ขึ้นไป pole dance
Not back then, these days though.
โอ๊ย
สาวแซ่บอ่ะ
หนูกับเพื่อนหนูบอกนะว่า we're underage แล้วเขาให้เราเข้าอ่ะ
แต่ you บอกว่า you under age
อือหือ
แล้วเขาก็ให้ you เข้า
ให้เข้า
โอเคค่ะ
ให้เข้าแถมนะคะ แถมให้เครื่องดื่มด้วย
ให้ฟรี
เห็นว่าเป็นสาวสวยสี่คนไง
แต่กลับมาดูรูปเก่าๆ we look so young ดูแบบเด็กมาก
ก็ต้องดูเป็นเด็กแน่นอนสิ
เด็กแบบเด็กมาก
ไอ้ก็เที่ยวตั้งแต่อายุ14นะ
นึกภาพว่าตอนที่ตัวเองอายุ14คือป้าเกิดมาป้าแก่เลยไงไม่เปลี่ยนเลย
อันนี้ชม
ชม
Thank you
ชม
We got hit on.
มีคนมาจีบ
ออก จีบเอ
ผู้ชายจีบเหรอผู้ชายจีบ
้ยใคร
ผู้ชายจีบฝรั่งฝรั่งฝรั่งเขา
ฝรั่ง ฝรั่ง
offer เราแอลกอฮอล์ตอนนั้นแล้ว we freaked out ทำตัวไม่ถูกตกใจ
ตกใจตกใจ
ฟิกเอาฟิกเอา
แล้วก็หนี หนีออกจากคลับเลย เพราะว่ามันกลับมาคิดว่าแบบ เราอาจจะ crazy แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าการวางยามันเป็นเรื่องจริง
อ๋อถ้าใครจะซื้อเหล้าให้ต้องระวังต้องไม่กิน
อ๋อก็คือ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้ยูฉลาด
ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะแต่ไอว่ามันไม่ work อะเพราะเวลา I ซื้อน้ำซื้ออะไรให้ป้าตือ I เทใส่นะแทบจะทั้งขวดเลยยังไม่เป็นอะไรเลย I think it's not true
You ไม่ได้เทยานอนหลับ you เทฟอร์มาลีนให้ไอ้กิน
<laughs> อ๋อไม่น่าละผิวเปล่งปลั่งโอ้โห
ถูกสตาฟเลย
สตาร์บอย
ถูก
เออ
แต่เป็นความคิดที่ดี
อืม
และเรื่องที่แอนชิลีเล่าว่าตอนอายุ14หนีแม่ไปเที่ยวผับที่พัทยา เป็นเรื่อง fake
Or
or
not you หลอกเราไม่ได้หรอก
ถูก อยู่
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คิดว่าเฟคค่ะ เพราะว่าพี่แอนชิลีไม่น่าจะหนีเที่ยวตั้งแต่เด็ก
เขาสวยอ่ะเขาไม่น่าจะแบบกากกันขนาดนั้น fake ยังไงก็ fake
เรื่องจริงอะดูจากหน้าแอนแล้วดูแบบว่า น่าจะเป็นเด็กแบบว่าซนๆแสบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเรียบร้อยมาก
True. สะใจค่ะ เพราะว่าถ้าแอนหลอกแม่เกดกับป้าตือได้ แอนหลอกทุกคนได้
ช็อกมากเลยเพราะว่ามองหน้าน้องเหมือนกับมองกระจกแล้วก็เห็นตัวเองเลยกลัวมาก เรื่องที่สอง งัดบ้านจัดปาร์ตี้จนเมาเละแปลว่า you broke into a house
บ้าน ใช่ก็คือแบบว่า
and you จัดปาร์ตี้จนเมาเละ
เออ I
เรื่องนี้เกิดขึ้นประเทศไหน
ว่าประเทศที่เมืองนอกอยู่แล้ว
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
Thailand Thailand
แล้วไงอยู่ไปงัดบ้านใครพูดมาสิ
ไหนเล่าซิเล่าซิเล่าซิ
มีเพื่อนคนหนึ่งเขามีบ้านสองหลัง เพื่อนสนิทหนูค่ะ ถึงทุกวันนี้ her name is Erica แล้วเราก็อยู่ในวัยแบบ ปาร์ตี้อยู่
อืมวัยนั้นอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
15
ผ่านไปแล้ว1 ปีผ่านไปแล้ว1 ปี
ปีเดียวเอง
ปีเดียวเอง
ชั่วแล้วงัดบ้านถ้าอายุ16ปั๊บฉันว่ามันคงไปจี้แล้วอ่ะ
เพื่อนหนูอ่ะเขาปล่อยเช่าบ้านพัฒนาการแต่ว่าคนเช่าอ่ะเพิ่งย้ายออกเราก็เลยตัดสินใจว่าแบบนี่คือเวลาที่เราต้องไปปาร์ตี้แล้วเราก็เลยไปบ้านเขาเชิญเพื่อนประมาณ30คนได้เพื่อนหนูเขาก็หยิบกุญแจจากบ้านเขาแล้วก็ไปบ้านเขาที่พัฒนาการแล้วมันเป็นหมู่บ้านเราก็กำลังจะเปิด เขาเรียกว่า fence
เอ่อ
รั้ว
รั้วรั้วรั้วบ้าน
รั้วบ้าน ผิดกุญแจผิดอัน
อ้าว
เราก็เลยต้องปีนข้าม
ใครปีนใครเป็นคนปีน
ทุกคนก็ต้องปี
Everyone, everyone, everyone.
everyone ปีนไป
นไป
30คนนั้นปีนรั้วหมด
ปีน กลับมาคิดแล้วนะคะ หนึ่งคนปีนเปิดประตูก็ได้แต่ว่า
ตอนนั้นไม่คิดไม่ออก
ตอนนั้นมัน
คือสรุปว่า30คน physically actually ปีน
ปีน
เออเลิศฉลาดจังแก๊งนี้
ยามก็เห็นแล้วยามก็แบบ ทำอะไรอันนี้ทำอะไรอยู่
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเพื่อนหนูก็แบบเป็นบ้านของหนูค่ะบ้านของหนูแต่ว่ากุญแจผิดอันแล้วเขาก็ขอแบบงั้นขอโทรหาผู้ปกครองแต่พอมันดึกผู้ปกครองก็หลับไปแล้วเขาก็ไม่รับ
อ่า อ่า
ยามก็เลยแบบปล่อยไปปล่อยไปเขาเห็นว่าเป็นฝรั่งด้วยไงคะก็แบบมันพูดไม่ค่อยได้
อ่าอ่า อ่า
เข้าไปในบ้าน เราก็ไม่มีกุญแจบ้านก็ต้องหา
อะไรงัด
mirror a mirror
สกู
กระจกกระจก
กระจก
กระจก
กระจกกระจก
หากระจกที่ไม่ได้ถูกล็อกอะแล้วก็ดึงแล้วก็แบบ
อ๋อกัน
รออ๋อก็คือหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างบ้านหน้าต่างบ้าน
หน้าต่าง
หน้าต่างแล้วก็ลอดไป
หน้าต่างบ้าน
ลอดเข้าไปแต่ครั้งเนี้ยลอดแล้วคนนึงไปเปิดประตู
เออ
so
โอเคโอเคฉลาดขึ้นตบมือโอเค
โอเค โอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่ง
คืนนั้นจบยังไง
ไม่แล้วยังไงต่อปีนเข้าไป
มีเละมีตีกันมีอ้วกมีแบบ
มีอ้วกมีแบบ anything you can think of
เช้าวันนั้น
เช้าวันนั้นตื่นมาแล้วคนที่เราไม่สนิทด้วยเขาก็กลับกันไป
อืม
แต่คนที่สนิทอะก็อยู่แล้วก็เห็นอ้วกที่แบบถูกมันแห้งแล้วอะ you know like มันทั้งคืนอะก็นั่งขัดบ้าน ขัดบ้าน
Cleaning the next day.
The next day จะได้แบบต้องเก็บหลักฐานนะ
อ๋อ
no evidence whatsoever.
คือ
We had to clean everything.
และ how many people ที่แบบ
Five of us.
five of
Five.
แล้วมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กลางคืนบ้าง
ห้องนอนอะทุกห้องอะถูกใช้ แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใครหรือว่าแบบอาจจะเป็นแบบเพื่อนผู้หญิงเมาด้วยกัน we don't know แต่ต้องบอกว่าโตเกินวัยนิดหน่อย
ชีจะแบบ แซ่บขนาดเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
You อย่ามาถาม I you ไปถามไฟสิ
I ไม่มีเพื่อนเป็นไฟ <laughs> อยู่ไปถามให้หน่อยสิ อ่ะเรื่องที่แอนชิลี
ชีกำลังจะล้างสมอง I อยู่เข้าใจปะ brainwash I
It's impossible because he ฉีด Botox into his brain. So it's impossible to brainwash him because it's frozen. That's why he เป็นแบบนี้ อามา เรื่องที่แอนชิลี งัดเข้าบ้านแล้วก็จัดปาร์ตี้กับเพื่อน
ฉันชอบเสียงลูกเกดเวลาพูดคำว่างัด
ๆงัดงัดงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
แล้วมันเป็นแบบนั้นเลยเหรอ เพราะไอ้นึกถึงอย่างอื่นงัดงัดขึ้นมา <laughs> อ่ะหมั่นเคี้ยว
เป็นเรื่อง
Fake
Fake or
or
not
This is how highly I think of you. <laughs>
เฟกคนสวยอะไม่น่าทำอะไรแบบนี้
เฟกดูไม่น่าจะทำแบบนั้นได้อะมันดูแบบเหมือนเป็นมิจฉาชีพแล้วนะ
คิดว่าเฟคค่ะ
This is how highly I think of you. <laughs> หนูไม่รู้จักหนูเลยอ่ะ เหมือนในหนังเลยอ่ะแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นที่แบบคุ้มมากเลยอ่ะ
รู้สึกแก่แล้วตอนนี้หนูนอน3
You
ทุ่มแล้ว
เคยแบบห้อย chandelier ไหม
No, you know หนูพูดจริงหนูเคยคิดอยู่ but I've always been like ตัวสูงกว่าตัวใหญ่กว่าเพื่อนกลัวมันพัง
วันไหน you ว่าง you มา หา I ที่บ้าน
นี่เขาอ่ะ
ได้ค่ะ
I จะสอน
เขาเคยห้อย
you เทคนิค
เหมือน wrecking ball เลยนะ
เขาห้อยได้เพราะเขาเตี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เตี้ยมาก
เจอกูอีกแล้ว
ทำไมคะ
ยูแพ้มันเป็นหนึ่งละ
วันนี้ I have สติค่ะ
อ๋อไม่มีหรอกลูกเกดไม่ได้มีสติหรอกจ้าแม่เนี่ยโทรมาปรึกษาตลอดว่าตือทำยังไงดีตอนคลอดนะแม่ลืมสมองลูกเกดไว้ที่โรงพยาบาล Next question
เออสวยกินเลยใส่ปากกินเลย
เรื่องที่3แอนชิลีโดนผู้วางยาจนหมดสติโอ้ my god ทำไมชีมีแต่เรื่องอย่างนี้ตลอดเวลาเลยอะ
ครั้งนี้อยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
อ่าโอเคเป็นไปได้
ซิดนีย์อยู่ถนนไลออฟฟอร์ดสตรีท
Darling Harbour
อ้าวอยู่ตายแล้วอยู่แบบริมทะเล
Yes หนูต้องที่สุดค่ะ
เดี๋ยวก่อนอายุเท่าไหร่
19
ผ่านมาแล้วหลายปีผ่านมาแล้ว4 ปี
อ๋อ อยู่ฮาร์เบอร์โอเค
อืม
ว่าไง
มันจะมีคลับหนึ่งที่หนูไปประจำ
ชื่อ พูดมาดีๆแล้วฉันรู้จัก
Pontoon
โอเค
รู้จักจริงเหรอ
ไม่รู้จักหรอก
จูรู้จัก
ไม่รู้จักอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ออสเตรเลีย แก ฉันรู้จักจะแบบ
เป็นคลับที่หนูไปประจำไปประจำจนแบบ bouncer ให้หนูเข้าตลอดไม่
รู้จักเลย
รู้จักเลย
คือไปนี่คือแบบเหมือนไปเช็คชื่อ
ไม่แล้ว
ก็
like oh
ยังไง
เหมือนเราสมัยโทรศัพท์ไปทุกวัน
ถูกแต่เวลาเราไปปั๊บแบบเราไปเราก็เดินสวยๆไปเพราะว่าพวก selector ทั้งหลายเขาก็แบบ
พวกใครนะ
โอเค selector ทั้งหลายที่เลือกคนเข้าใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าโอเค
selector เขาเรียก selector เหรอ
เขาเรียก selector นอกแต่รุ่น I ตอนเป็นเด็กเขาเรียก selector อยู่ ทำไมอะที่นิวยอร์กเขาก็เรียก selector
อ๋อ เราไม่รู้หรอกเพราะเราเกิดไม่ทัน
ยุค I เขาเรียกว่า selector
ยุค30เนี่ยนะ
อยู่
in the 30s
ตบเท่าอายุเขาตบปากเขาอายุ60เลยคือเขาก็จะยืนอยู่หน้าคลับแล้วเขาก็บอกว่า โอเค go let's go go อย่างนี้เลยเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนเลือกมา
อ๋อเขาเรียก you girl girl เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเรียก you girl girl เหรอ
แต่ว่าของ I เนี่ย I เดินมาปั๊บ I ไม่ต้องเขาก็บอกอ้าว gorgeous อย่างนี้เขาจะเรียกกันอย่างนี้เหรอ
เหรอ
เขาก็เรียก selector ไงคนมันคนละยุคกันเนาะ
So we go in เข้าไปนะคะ เพลงมันก็แบบ R&B มันก็ ต้องมีนิดหน่อย แต่ว่า
แล้วอยู่เต้นท่านี้ด้วยป่ะ
ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
อยู่เต้นท่าไหนอยู่เต้นท่าไหน
ถ้ามัน
ท่า ไหนที่แบบว่าเป็นแบบ
you have to like
outstanding
I wanted to be Shakira, okay? So I was trying to like
อ้าว อ้าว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 
แก
อ้าว
ถ้าอย่างนี้นะยังไงก็ต้องโดนมอม
ไม่เวลาไอเต้นท่านี้ไม่เห็นมีแต่คนเดินหนีอะ
no อยู่เต้นท่านี้ค่ะ
robot อะท่า robot อะ
อย่ามานะซอยสี่นะอย่ามานะลูกเกดนะมิวส์บาร์
you จะพูดภาษาอังกฤษกรุณา
ไม่ก็มิวส์บาร์อยู่ไปเที่ยวด้วยป่ะล่ะ
ก็ you พูด milk สามเมื่อกี้เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ MILK
milk bar
อ่ะ
เมื่อกี้ you บอก milk
แกเอานี้ ปิดได้นะมิล
ฮะ
แต่ตอนเป็นเด็กอ่ะครูที่โรงเรียนฉันสอนฉันพูดคำว่าออสเตรเลีย ฉันไม่เข้าใจเลยค
ต้องแลบลิ้นด้วยเหรอคะ
รูภาษาอังกฤษสอนอะไรพูดอย่างเงี้ย
ออสเตรเลีย
สำเนียงของป้าตือเนี่ยคือไม่ได้เลยพูดไม่รู้เรื่องเลย
หนูเป็นสาว exotic ที่ออสเตรเลีย
โอเค
แน่นอน
เพราะว่าลูกครึ่ง
exotic อยู่แล้วเข้าใจ
ก็โดนจีบเยอะ แล้วผู้ชายเขาก็จะชอบ you wanna buy me a drink, you can buy me a drink แต่ว่าหนูจะมองเขาทำเครื่องดื่มตลอดเพราะ
โอเค มองใครมองบาร์เทนเดอร์
มองบาร์เทนเดอร์เพราะ
มองบาร์เทนเดอร์
โอเค
ว่าต้องป้องกันเรื่องนี้
เพราะเราไม่รู้ ใช่
แต่ครั้งนี้หนูทำไมหนูไม่ดู ไม่รู้เลยจริงๆ
เพราะเขาหล่อ
No, I just wanted free drinks แค่นั้นเอง แต่หนูดื่มแค่sip เดียวไง เพื่อนหนูอะเขาเมาเกิน so we get Got kicked out
โอเค
แล้ว
โดนไล่ออก
ใช่ค่ะก็เลยไปด้วยกัน
โดนไล่ออกไป
ก็แบบไม่ทิ้งเพื่อนไปด้วยกัน เพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงอ่ะ เพื่อนผู้ชายจะพาเพื่อนผู้หญิงกลับบ้านกันก่อน
อ่า
แล้วหนูก็เข้าห้อง แล้วห้องหนูเป็นห้องเด็กมหาลัย It's not มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะถึงบ้านแล้วมันเริ่มมึนหัวแบบ
อ่า
มึนละ
อ่า
เพราะมันแค่10
มึนละ
นาทีเองอะ so น็อกเลยแล้วน็อกบนโซฟาตื่นมาก็
อ่า
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แต่โชคดีนะกลับถึงบ้านได้นะ
ไม่แต่ว่าน็อกเนี่ยคือจริงๆแล้วน็อกเพราะแอลกอฮอล์หรือว่าพีแอลกอฮอล์นั้น pure หรือว่า
แต่กินไปแค่ซิปเดียวอ่ะ
แต่ซิปเดียวมันก็ไม่น่าน็อกเนาะ
อึกเดียวอ่ะอึกเดียวไม่น็อกไม่น็อก
เออ
ยากจังเลยอันเนี้ย
อ่ะโอเคเรื่องของแอนชิลีโดนผู้จุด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 วางยาจนหมดสติ
สตรี
สตรี
สตรีสตรี
สตรี
สตรี
เป็นเรื่อง
ภาษาไทยก็เพี้ยนแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษพูดไม่รู้เรื่องภาษาไทยก็ไปแล้วเนี่ย
เป็นเรื่อง
Fake
เฟก
or not
คิดว่าจริงค่ะ เพราะว่าสวยอาจจะโดนวางยาได้
เรื่องจริง
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงเพราะว่าความสวยเป็นพิษนะบางทีอะ
แต่แอนก็แพ้อยู่ดีอะ
คิดมากไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแอนก็สงสารด้วยค่ะที่ ป้าตือ แล้วแม่เกดเดาผิดจนป้าตือแพ้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงจริงอันนี้จริง
อยู่โดนแบบว่าผู้ชายแบบหยอดเลยเหรอ Oh my
Yeah
ครั้งเดียวในชีวิตมั้ยหรือว่าโดน
god
ครั้งเดียวค่ะแล้วก็เข็ด
คือไม่เอาเลย
เข็ดเข็ดเลยเข็ดเลย
คือ ถูกเพราะว่าคือไม่คุ้มรู้ป่ะเราแบบว่าไม่คุ้มจริงๆกับการที่แบบว่าไปเที่ยวบาร์คือไอเนี่ยนะจริงๆไอพูดเลยนะไอสวยขนาดนี้นะไอบอกเลย
โหชมตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ เออเก่งนะกล้าชมตัวเองเนาะ
ใช่ไอสวยขนาดนี้นะพูดตรงๆนะผู้ชายนะเอา drink มานะ drink รอยมาตลอดเลยสมัยก่อนไอเที่ยวบาร์โรมนี่นะเทเหล้าเทไอเททิ้งเลยเททิ้งเททิ้งเททิ้งต่อหน้าเลย
ทำไม
ยิ่งเทเขาก็ยิ่งมาแบบส่งมาให้เรื่อยๆก็เททิ้งเททิ้งเททิ้ง
แล้วไงแล้วที่อวดเนี่ยพอยคืออะไร
อยากโดนวางยามากแต่ปรากฏว่าเขาวางยาเหมือนกันที่บ้านยาเบอร์หนู
แค่นั้นเลย
ถูกว่าสวย
1 2 3
กูพูดเอง กูพูดเองมึงไม่ต้องให้เครื่องพูดแล้ว AI ไม่ต้องพูดกูพูดเอง <laughs> ล่ะแถม ตือ
สรุปคะแนนค่ะ วันนี้นะคะเรื่องราว3เรื่องที่แอนชิลีได้เล่ามาลูกเกดชนะ 1-0 เสียงปรบมือหน่อย สะใจ เอาฝรั่งมาอีกนะคะ ขอให้แบบว่าที่โดนทำโทษลงโทษนี่คือแบบ ขอให้แบบ กิน หรืออะไรอย่างเงี้ย แมวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยา ไอศครีม
ก้อนแรกขึ้นสมองก้อนสองขึ้นสวรรค์ครับ กินให้หมดนะครับ
No!
มาเร็ว
ไอ้ตักของไอ้ที่อยากแก้
ไม่ได้ไอจะป้อนดีๆไอจะไม่แบบไอ้นั่นกระชากใส่ปาก
ไอ้ขอดมก่อน
น้องชอบไม่ได้ แล้ว อย่าแล้วเดี๋ยวหยดนะหยดไม่ได้นะ เกินไปเกินไป เกินไปไหน
Oh my god
จะพูดว่าสะใจไหมก็พูดว่าสะใจ
แกมันคือใส่วาซาบิ มันไม่ใช่เป็นไอศกรีมมันคือวาซาบิอีบ้า
เดี๋ยวกันนะ
มึงแก๊ก
อย่านะเกดไม่ได้แพ้นะทีเมื่อกี้ยังไม่ได้ ขอน้ำให้ป้าหน่อยค่ะ เดี๋ยวเทออก ยอมแบบนั้นโกรธเหรอโกรธละความรู้สึกเป็นไงมั่ง ฮะ เราขึ้นสมองไหมคะ
มึงลองวาซาบิเป็นก้อนแค่นี้สิแล้วก็เย็นด้วยวาซาบิเย็น
นี่ขอเอา
Hello Universe และวันนี้นะคะเรื่องที่คุณเห็นเรื่องที่คุณได้ยินและเรื่องที่คุณเชื่อในสายตาของคุณบอกได้เลยนะคะว่า อย่าเชื่อเพราะว่ามันคือ เฟก
Or not
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเราจะไปแล้ว
มาแล้วเขาบอกว่า Fake or Not มาแล้วค่ะ
ไม่แต่เราจะไปแล้วนี่มันจบแล้ว
ก็ยังไม่ไป
แล้วแน่นอนนะคะ
ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยลูกเพจจะไปไหน
ก็ต้องขอบคุณน้องอัญชลีด้วยนะคะที่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แอนชิลีไม่ใช่อัญชลี
แอนชิลี
อยู่เรียกว่าอัญชลี
แอนชิลีน้องแอนแล้วกันได้ไหม
แอน แอน แอนชิลี
อ่ะอยู่ขอบคุณ
แล้วเจอกันใหม่นะคะกับไทยข่าวหน้านะคะติดตามได้ที่ทาง Facebook ทาง YouTube ของ Zense Entertainment นะคะวันนี้เราสองคนสามสิวะ
สามสิ
ลืมนับตัวเอง วันนี้เราสามคน
ลาแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ลา
ไม่คิดเลยนะว่าชีจะ
ใช่ชีไม่ใช่สกอตแล้วชีสกอยมากเลยอ่ะ
อ๋อ
สกอยเขาเรียกว่าคนที่นั่งหลังเด็กแว้นใช่ไหมคะ
Yeah
ดูน่ารัก
เคยไหม
อันนี้ไม่เคยเป็น
ไม่เคยแบบว่าซ้อนท้าย biker หรอ
น้อย
ไอไม่ได้ซ้อนท้ายแต่ไอซ้อนหน้าไอนั่งแบบ
I ไม่ได้ซ้อน I ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง I just แค่แบบอย่างนี้จ้ะ
คืออะไรอ่ะ คือทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อยู่บนเบาะ
โลเท้าเรา อยู่บนเบาะยังอ๋อโพส บนมอเตอร์ไซค์
ไม่เล่นอ่ะเพื่อนเสียใจคุยกับไฟก็ได้เธอรู้เปล่าว่าฉันโพสไปโชว์ท่าเนี่ย
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.